แล้วน้ำพริกแมงดา
จ้า
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
ของของโรงงานเนี่ย
บ่
แต่เป็นของชาวบ้านนะมัน
อร่อยน้ำพริกแมงดา
แพงอยู่ ของโรงงานขายที่ยี่สิบ
ใช้ของชาวบ้านของโรงงานตั้งอยู่ตัวนี้
แต่เป็นแต่ของชาวบ้านนะมันจะเบิดระบอก
หมดแล้ว
โอ
ปลาร้า
้ปลาร้า
อืม อืม
ใส่ปลาทูหนึ่งมีนู่นเออนู่น
ปลาทูนึ่งมีห้าสิบห้าบาท
ปลาทูสดก็มีนะ
ปลาทูนึ่งแม่กลอง
เอาคืออะไร
สองตัว
สิบยี่สิบ
จักบาทก่อนน้ำพริกแมงดานี่
ได้อยู่ ยี่สิบ
เอามาเบิ่งจักอันเบิ่งเออน้ำพริกแมงดาอันนี้จักอัน ลองเบิ่งเพิ่นมันแซ่บ
ร้อยยี่สิบห้าเป็นร้อยสี่สิบห้า
เออ
ลืมละ
ลืมไว้ก็ได้
ห้า แล้ว
มีข้าวหลามไหมจ๊ะ
ข้าวหลามมีจ้า
ก็มีอยู
เอาข้าวหลาม
ข้าวหลามอันละสิบบาทเอากี่อัน
่
เอา
อุ้ยเหลืออีกสองอันเอง
เอาสองอันเลยจ้ะ
หมดแล้วเหรอ
เออ
เอาอะไรเอาเอาไหมหวาน
เออแต่เป็นทำไมพอร้านอยู่นี่ก็มี
เอามีอีกยังมีอีก
เออเรื่องมันไม่เหมือนกันนะมันมีอันใหญ่อันเล็กนะ เนี่ยอย่างนี้ก็มีอันใหญ่กินหน่อย เอากี่อันก็ได้ เออเปลี่ยนมาก็ได้ตามใจ
เอาอันนี้ ไม่เป็นไร
ยี่สิบบาท
ของฉัน
หมูชั้นสีแดงเหรอ สีชมพู
ฉันอันหนึ่ง
เป็นสามสิบบาท
เอาพริกแกงกะทิ
พริกแกงกะทิ
เอาแค่นี้จ้ะหวานจ้ะ
สามสิบ ตอนนี้น้ำเข้าบาทครับแกเทียน
เครื่องแกงสิบห้าบาท
พริกแกงห้าบาท ครับ
ใช่ไหมแกงกะทิป่ะนะ
แกงกะทิ
ไอ้ยังว่ากลัวยังไง
มีมีอยู่ด้านนี้
อันนี้ไหนเลย
จ้า นี่นมถ้วยก็มีนะวันนี้สิบบาท
เอา นมถ้วยสิบบาทเอานมถ้วยอันแล้วก็น้ำมันอันก็ได้
แบบนี้ จ้า
นมอะไร
นมตาล
เออน้ำตาลนั่นแหละลืมไป
จ้า
อันนี้ยี่สิบ
จ้าเป็นสี่สิบบาท
นั่น ได้เลยกล่าวปากนังเร็วไหวข้าวไปไหนนู้
จ้าขอบคุณค่ะ อ๋อ
ไปก็คุณ
รถ
อ๋อ
เตรียมพุ่งไปยังไหว
อ๋อ อันแกงส้มหมูสามชั้น มีแกงขี้เหล็กก็มี
มีอะไรสำเร็จรูป
นมคอมัน นมจีน ก๋วยเตี๋ยว
โลกี่บาท
สิบบาทนะ สลัดก็มีนะ นมจีบ ร้านนี้ก็มีนมเอ่อ นมตาล
มีเอาเหมือนตาล
น้ำตาลวุ้น
ตกเท่าไหร่เนี่ย
สิบบาท
เออ
โอ้มีขาวก็มี อันนี้หนมหัวมันเหรอ
จ้า
เอาถึงไหมล่ะเจ๊
นี่ห่อหมกเลยไหมเนี่ย
ห่อหมกนู่น
ไอ้นั่นห่อหมกอยู่ข้างล่างไอ้นั้นเป็นขนมค่อม
อันนี้เป็นขนม
อันโนละกี่นะ
ห่อสิบบาท
สิบบาท
เอามาเอามาร้อยนึง
ประมาณร้อย
เอามาร้อยหนึ่ง
ตัดทุเรียนได้เกียดไปทำอยู่
อ๋อ วันนี้จะเรียน
เออ เดี๋ยว แล้วก่อนอะไรอีก น้ำพริกพริกแมงดา
น้ำพริกแมงดากี่ปุก
อืม
ปุกละยี่สิบบาท
ห้าสิบ
หมูนึ่งข้าวเหนียวด้วยเอา
เอาเนี่ยขาหมูมันมีแต่แบบแต่ว่ามันเนื้อเยอะแหละแต่ว่ามันเป็นมันมีอยู่อันเดียวเพราะว่า
เออ กี่บาทเนี่ย
เนี่ย หกสิบบาท
เอาเอา
นมตาล เป็นมัดก็มี
โอปา ขับรถไป ใช่เป็นโลพี่ดอกครับรถ
ลูก
กี่โลได้ไหม
สองโลว่า
นี่มันกี่มา
ห่อหมกเขียวอ่ะ
สี่ สามห่อ
ห่อหมกสามอ๋อ
สีเขียวอ่ะสีเขียวอันใหญ่ๆมีไหม
หมดแล้วอ๋อนี่นี่นี่มีมี
อ๋อ
ได้มาในที่การที่อะไรนะ
ห้าสิบ
ได้ที่สองไอ้ที่สามฟุตบอลเตะฟุตบอล
ไอ้เนี่ยเนี่ยได้ที่การที่อะไรมาไปดูเมื่อวานน่ะ ที่เขาเก็บให้
มีการจะเข้าเส้นชัยยืนรอเพื่อนรอเพื่อนค่ะ
สลัดสลัดอันนี้ก็มีอร่อยนะไม่ชอบเหรอ
วิ่งอ่ะ วิ่งห้าสิบ
อร่อยยี่สิบห้าบาท
เหรอ
อืม
เอาด้วยก็ได้ หนูนี่ขำกากเลย
ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า จ้ะ
ป้าดีกินอะไรคะ
อยู่ที่เก่งอะไรบ้างไหมคะ
วันนี้มีแกงขี้เหล็กปลาย่างแกงส้มปลาแกงส้มข้าวหมูก็มีพะแนง
เล็กปลาย่าง
พะแนงหมู
ก็เก่งเก่งที่เล็ก
ก็แต่ขึ้นเล็กคนนี้
จ้า
เอาของลูกก่อนก็ได้
ไม่ชอบเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ถือแหวนถือหลาย
เดี๋ยวจะแล้วแจกเกินไป
สามสิบบาทนะ
สามห้าบาท
รามา
แจกเด็กเรียน
จ้า
เองตาม เดี๋ยวพัด
ผัดหมี่
ขอบคุณนะครับ
กะหรี่ปั๊บก็มี
ถั่วงอกไม่เอา เพื่อใครเอา
ซาลาเปา
เอาน้ำโค้กเคี่ยวกับเทียน
ถั่วงอกล่ะ
ไม่เอาไม่เอา
<laughs> ไม่ชอบถั่วงอก
สามสิบ ห้าสิบบาทขอบคุณมากนะครับ
ห้าสิบเดี๋ยวหนูแอบดูปลาก่อน วันนี้มีปลาอะไรไหมคะ
ปลามีหลายอย่างอยู่นะวันนี้มีปลากระพงขาวก็มีปลา ปลาเป็นชิ้นก็มี อืมมีหลายชิ้นเลยล่ะ
แม่มีปลาเสียดเอาปลาวะ
เลือกเอาหาเลือก ตัดตัดมาบางอันก็
ถุงเท่าไหร่นะ
ห้าสิบบาท
กี่ลูกมัน
สอง
โลเท่าไหร่ถ้าเป็นโลนะ
โลห้าสิบ
อร่อยไหมเอ้ยสีแดงสีขาว
สีขาว
เออเอาให้ถุงถุงถุงหนึ่งบาทกินแค่มังกรเลย ของน้องเหรอ
จ้ะ
ที่บ้านเหรอ
ไม่ไม่ตลาด
เหรอเออไม่ค่อยได้ซื้อนานเออใหญ่ดี
ก่อน
ขนมโตน อืม ขนมตาล <laughs> สองอัน
นมตาล
ขนมตาลสองอัน
ตาสีเหลือง มีเผือกด้วยนะ
ชาคู่ก็มีนะเขาไอ้คลองแคลง
อืม
ลอจี้
แต่นี่มีแจก
อืม
นมโคนมโคลูกเยอะอ่ะ
หมู หมูหมู หมูครับ อ๋อ
ต้องใส่ก็ได้
ใส่เลย
เดี๋ยวนี้ นี่
แดง
อันนี้แดงจะจะผมใช้ดูนี่
ดีครับ
ตัวนี้แหละเสือเพื่อน
นมมีเยอะอยู่นะนมหอมก็มี
แกสิบบาท
สังขยาก็มี
แปดสิบ บาท
ถูกไหมร้อยห้าสิบ
จ้ะร้อยห้าสิบทั้งหมด
โอเคอ๋อ
วางไม่นั่นเดี๋ยวผมหยิบเองอ่า
อ่า
จ้า มีเหลืองก็มีนะ ข้าวเหนียวดำก็มี ข้าวหลามก็มีนะหลายอย่าง พวกนี้
ช่วยผู้ก็มีนะนมข้างหลังก็มี
หม้อแกงก็สิบบาทนะหม้อข้าวหม้อแกง ถ้วยฟู
กะหรี่ปั๊บก็มีกะหรี่ปั๊บ ยี่สิบสามสิบสี่ยี่ห้าบาทอันนั้นข้าวเหนียวไก่ ข้าวสิบบาท กล้วยทอดครับ
วันนี้แข่งกีฬาสีกีฬาสี
อ๋อ
คุณว่าวันพิเศษอะไรเนาะ
ยี่สิบครับ เบอร์ นอนแปดสิบบาท นั่นเข้ามา
มองไทย
<laughs> กินแล้วเมานะ
ผมเอานี่เลย
<laughs> โรตียี่สิบ
ข้าว
อะไรอีกก็ข้าวเหนียวดีวะ
ถ้วยครูผัดหมี่ก็มี
เลือกเอาที่ใจ
เอาชิ้นหนึ่ง
ปลาเกียด
นี่ยี่สิบ
แกงส้มได้ ไปทอดก็ได้
อะไรยี่สิบ
ปลาชิ้นหกสิบ
นี่ไง ชั้นชิ้นกี่บาทอะ
ชั้นสิบครับ ยี่สิบเหรอ เอาพอดีใช่ไหมโอเคเอาใส่ถุง
ไปโรงเรียนแล้ว